ตัวนี้นะเป็นฟลัดไลท์นะครับโซล่าเซลล์หรือว่าสปอตไลท์โซล่าเซลล์นะครับตัวนี้ขนาดใหญ่นะครับของยี่ห้อ Lamptan ของคนไทยเราเองขนาด 150 วัตต์นะครับตัวนี้เนี่ยแผงโซล่าเซลล์ของเขาก็คือขนาด 6 โวลต์ 20 วัตต์นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นฟลัดไลท์ที่ถือว่าเป็นไซส์ใหญ่ แล้วที่เขาพัฒนาขึ้นมานะครับก็คือตรงนี้นะครับเม็ดโซล่าเซลล์ตรงนี้เห็นไหมครับเขาเพิ่มการครอบเลนส์นูนเข้าไปด้วยนะครับพอเขาครอบเลนส์นูนไปเนี่ยนะครับแสงเนี่ยที่ตอนแรกอาจจะพุ่งอยู่ สักองศาประมาณนี้ใช่ไหมครับพอครอบเลนส์เนี่ยเลนส์นูนเนี่ยก็ทำให้กระจายมากขึ้นนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้นะครับเขาบอกว่าใช้ได้ถึงพื้นที่ถึง120 ตารางเมตรเลยนะครับตัวนี้เนี่ยกว้างมาก ความสว่างของเขานะครับถ้าเกิด คิดเป็นลูเมนนะครับตัวนี้สว่างถึง 3,000 ลูเมนนะครับภายในกล่องก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับมีเจ้าสปอตไลท์150 วัตต์แล้วก็มีรีโมทนี่รีโมทดูทันสมัยมากนะฮะรีโมทตัวนี้เนี่ย นี่เปิดปุ่ม on นะครับมีปุ่มเต็มเลยปุ่ม off นะครับปุ่มเรดาร์นะครับก็คือปุ่ม เวลาให้จับการเคลื่อนไหวนะเวลาไม่มีการเคลื่อนไหวเนี่ยเขาก็จะสว่างอยู่ที่ประมาณ 20% พอมีการเคลื่อนไหวเขาจะสว่างปึ้งขึ้นมา 100% นะครับแล้วพอไม่มีการเคลื่อนไหวเขาจะสัก10 วิเขาก็จะตัดลงไปเหลือ 20% นะครับแล้วก็ยังมีไฟฉุกเฉินด้วยตรงนี้นะฮะมีไฟแป๊บๆๆๆเห็นไหมฮะสีแดงสีเขียวนี่คือไฟฉุกเฉินสามารถปรับได้2จังหวะนะครับกระพริบกับติดนิ่งๆนะครับแล้วก็ยังปิดวิธีปุ่มปิดไฟฉุกเฉินกดปุ่มนี้นะครับเราก็ยังสามารถเร่งแสงหรี่แสงได้ตรงนี้มีบวกลบเห็นไหมฮะเราก็สามารถหรี่ได้นะครับหรี่จนสุดก็จะประมาณ 20% ประมาณนี้นี่ขนาด 20% ยังสว่างเลยนะครับ แล้วก็เร่งจนสุด นะครับก็ได้ 100% พอเขาพลิกก็คือนี่เขาเต็มที่แล้วไม่ต้องกดไปมากกว่านี้แล้ว <laughs> นะแล้วก็จะมีปุ่ม 6 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงนี่แปลว่าถ้าเราต้องการให้เขาเปิดสว่าง 100% 6 ชั่วโมงเรากดปุ่มนี้นะครับถ้าเกิดต้องการ 100% ตลอด 8 ชั่วโมงก็ใช้ปุ่มนี้ส่วนคำว่า4บวก4 4บวก6 4บวก8คืออะไร4บวก4นะครับก็คือสว่าง 100% 4 ชั่วโมงแล้ว 4 ชั่วโมงหลังนะครับให้เป็น 20% นะครับ 20% นี่คือโหมดเรดาร์ก็คือ 20% แต่ว่าเวลามีคนเดินผ่าน 4 ชั่วโมงหลังเนี่ยเขาจะสว่างจ้ามา 100% นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน 4 ชั่วโมงแรกนะครับสว่าง 100% จ้ามากๆเลยแล้วก็ 6 ชั่วโมงหลังก็ให้สว่างเป็นแบบโหมดเรดาร์ก็คือ 20% เวลามีคนเดินผ่านสว่าง 100% เพื่อประหยัดแบตของเขานะครับตัวนี้เนี่ยอายุ การทำงานของแต่ละวันนะครับต่อการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยก็อยู่ได้ประมาณ 12-18 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับตัวนี้สว่างมากและที่ผมชอบมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือของเขาเนี่ยมีวาล์วระบายความชื้นนะครับคือสปอตไลท์ รุ่นก่อนๆที่เราเห็นนะพวกของจีนเนี่ยนะครับเขาบอกเขากันน้ำก็จริงแต่ว่าละอองน้ำเนี่ยมันไปอยู่ในกระจกทำให้มันฝ้าไปหมดเลยเวลาแสงออกมาเนี่ยกระทบละอองน้ำ ก็ยิ่งไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะฮะก็ทำให้แบบลดความสว่างเขาของเขาเนี่ยมีวาล์วระบายความชื้นด้วยนะครับก็จะช่วยทำให้ สว่าง ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะฮะตัวนี้สว่างมากนะครับ พื้นที่ทำการของเขาอยู่ที่ 120 ตารางเมตร ซึ่งสว่างมากๆนะครับ ไกลมากๆเลย 3,000 ลูเมน ถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปวิดีโอ รุ่นเมื่อสักครู่นี้ที่ผมถ่ายทำไปนะครับ ก็คือรุ่น 80 วัตต์เนี่ย ความสว่างเขาอยู่ที่ 1,600 ลูเมนนะครับ ตัวนี้เนี่ยสว่างกว่าเท่าตัวนะครับ ก็โอเคเลย ราคาเนี่ยไม่ได้แพงกว่าเท่าตัวนะครับ ราคาได้ต่างกันนิดหน่อยนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็ต้องดูว่าเน้นสว่างแค่ไหนนะครับ พื้นที่ใช้สอยประมาณกี่ตารางเมตรนะครับ แล้วก็เลือกไปเอาตัวไหนดีนะครับ ถ้าเกิดสว่างกว่านี้ก็ยัง มีรุ่น 200 วัตต์ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูคลิป อันต่อไปนะครับ ที่กำลังจะถ่าย สวัสดีครับ สว่างมากเลยรุ่นนี้แสบตาเลยอะ